สวัสดีก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้เดี๋ยวก่อนลูกอย่าเพิ่งลงแป๊บนึงยังไม่ได้ วันนี้เราพาอารยามาเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะ You can't pick that. We're gonna go pick strawberry, not the tomato. You say hi. Yeah, come this way. Okay. And go this way. ไหนเก็บลูกสีแดงสิลูก ลูกสีแดงอยู่ไหน เฮ้ยลูกสีแดงนี่ แต่มามีสีไหนดูซิเก็บอะไรได้บ้างเนี่ย ทั้งลูกแดงลูกขาวก็เก็บมาลูกเรา ลูกสีแดงสิ โอ้ เอาใส่กระเป๋าไว้ ไหนดูซิตรงนี้มีอีกไหมเนี่ย เอาลูกนี้ไหม ลูกน้อยนี้ไหม อ่ะล้างก่อนให้แม่ล้างก่อนหนูจะกินเหรอ เดี๋ยวแม่ล้างให้ Yummy Say good No ไหนดูทั้งปากทั้งเสื้อเลอะหมดแล้ว อะไรอ่ะ
Mom.
เก็บสตรอเบอรี่จ่ายเงินแล้วนะคะ อายาก็มานั่งกินในรถอายาอย่ามามีสิ สิ yummy อร่อยไหมลูก ล้างนะให้แม่ล้างก่อน You want this one? Mommy clean it first. มัน